เกมนี้เดี๋ยวเรามาเล่นหน้ากากโซบะนั่นเองซันจิ Red Suit เนาะโอเคเดี๋ยวสิ่งที่ต้องทำเนี่ยเดี๋ยวไปด้านบนก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเรียกว่าไปหลอยดีกว่าคือจริงๆเนี่ยสายวิ่งปกติต้องไปตรงกลางใช่ไหมแต่ผมจะไม่เล่นอย่างนั้นเพราะซันจิมันไม่เหมาะแล้วก็จริงๆแล้วตัวละครซันจิมันเหมาะสำหรับเลือกเป็นตัวที่2เหมือนกับมิสโกลเด้นวีคนะครับหรือว่านามิเหมาะเล่นตัวที่2มากกว่านะแต่อันนี้คือเล่นสไตล์ให้ดูก็เลยต้องตามนี้นะ ผมหายตัวเพราะว่าผมจะรอดักนะครับอ่ะ โอเด้งลงไปแล้วเดี๋ยวผมต้อง skill ให้เขาออกไปหน่อยนะไม่งั้นไม่ได้ครับ บึ๊บ อ่ะกระเด็นละกระเด็นละเขาน่าจะไม่ได้สังเกตนะเพราะว่าเพิ่งหายตัวมาได้แป๊บเดียวเพื่อนลงมาหน่อยหลบ มาหน่อยดิ โหไม่มาเลยอ่ะ มาหน่อยจะได้ไปนั่นแหละ เดี๋ยวไปด้านบนนะครับแล้วเดี๋ยวรอหลอยนะอันนี้ปล่อยให้เพื่อนเล่นนะครับ แชงเหรอ หลบ เอ้ยเกาะแตกไปล่ะ <laughs> แต่ไม่แตกก็ไปอ้าวโอเคเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างเลยนะ ทีนึงทีนึงโอเคดึงธงเลยครับ ได้ปะวะไม่น่าได้นะไม่น่าได้หลบก่อนโอเค เดี๋ยวใช้ skill หายตัวนะครับเอ้ยอันนี้ดึงเลยมันไปแล้ว ถ้ามันไปแล้วอันนี้ก่อนดึงธงก่อน ปรับเสร็จเรียบร้อยหายตัวและอันนี้คือที่ผมชอบยืนนิ่งๆ <laughs> เห็นป่ะเนี่ยรอไปรอไปรอ เนี่ยแล้วเขาก็ไปหรือว่าจะอยู่ก็ได้อยู่ก็ไม่มีผลตีเลยครับ พอเราหายตัวเสร็จเขาไม่รู้ว่าเรามาแล้วไง ทีนี้อยู่ยาวแล้วก็มีเกาะด้วยตีมา เฮ้ยลืมมันตีหลายฮิต ลืมชิริวตีหลายฮิตเวรกรรม ตายเลย ชิริวนี่เหมาะมากในการฆ่าสายวิ่งนะครับถ้าถามว่าเก่งไหมผมมองว่า เอาชิริวมาเล่นเป็นหน้าที่สายโล่ซึ่งเหมาะมากๆนะครับชิริวเล่นสายโล่นะงงป่ะเป็นสายหมัดนั่นแหละแต่ทำหน้าที่เล่นสายโล่นะอ่ะช่างมันเดี๋ยวเราเล่นซันจิต่อก่อน หายตัวครับแล้วรอไปดึงธงนะครับ ดึงเสร็จผมอาจจะไปหลอยธงหน้าบ้านเขา ต่อเลยนะคิดว่าน่าจะไปนะเดี๋ยว skill หนึ่งมันเด้งไวขึ้นด้วย วึบเห็นป่ะเกือบเต็มนะครับ เดี๋ยวรอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยลงไปตอนนี้ไม่ได้นะอย่าลงตอนไม่หายตัวนะหายตัวแล้วค่อยไปเนี่ย เฮ้ยด้านหลังว่ะ ทีนึงปึ้ง ไปไม่ได้แล้วจะไปก็ไปไม่ได้แล้วขอหน่อยแล้วกันว่ะไปแล้ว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  โอเค ปล่อยเลยปล่อยเลยไปเลยไปเลยไปเลย เมื่อกี้ที่ผมยังไม่ลงเพราะมีคนเพิ่งเกิดนะมันเลยดึงธงไม่ได้เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยจังหวะมันจะหลอยแบบประมาณนี้ครับที่เหลือต้องอยู่ที่เพื่อนแล้วดึงทันไหม ต้องไปช่วยครับ เอาได้เลยได้โอเด้งค่าแล้วเดี๋ยวไปด้านบนนะ ไม่ได้ละเดี๋ยว skill หนึ่งแล้วเดี๋ยวยืนอยู่ที่ธงนะ เนี่ยมันก็ดึงธงไม่ได้ละ เอาดิดึงดิ ดึงเห็นไหมเนี่ยข้อดีของซันจิเป็นประมาณนี้ครับกับนามิก็เล่นได้นะประมาณนี้แหละต่อมาเดี๋ยวเรามาคุยถึงตัวซันจิ Red Suit กันบ้างนะฮะหรือว่าหน้ากากโซบะนั่นเองคือตรงนี้ต้องคุยก่อนที่จะเริ่มนะครับก็คือว่า มันเหมาะสำหรับในการเล่น main หลักเท่านั้นย้ำแค่นี้เลยนะ main หลักหมายความว่าอะไรสมมติถ้าตอนนี้มันมีสายวิ่งตัวใหม่ที่มาแทนเช่น อย่างเป็นนามิ Red ฟิล์มเอ้ยฟีนามิฟิล์ม Red นะครับแต่ทีนี้มันก็คนละสีอีกดังนั้นก็เลยไม่นับแล้วมอโก้ล่ะ มันก็เล่นคนละสไตล์อีกดังนั้นตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า มีตัวทับได้ยากมากยกเว้นว่าวันใดวันหนึ่งจะมีตัวหายตัวได้และเป็นสายวิ่งสีเขียวซึ่งอาจจะมาทับ นะครับแต่ดูตอนนี้ไม่มีเลยเพราะว่าไม่มีตัวละครไหนที่มันสามารถหายตัวได้นะดังนั้นก็ถามว่าตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่าเป็น main หลักที่เล่นได้ยาวดีกว่าผมมองว่ายาวไม่มีตัวไหนมาทับเลยอ่ะก็เหมือนนามิฟิล์ม Red นั่นเองก็คือไม่มีตัวไหนมาทับและผมคิดว่าอนาคตอาจจะมีอีกนะฮะแต่ว่าน่าจะมาเป็นนามิแหละส่วนตัวคิดว่าเป็นนามิมากกว่านะครับแต่ว่าอาจจะเป็นสายสีแดงเพราะว่าสีแดงมันไม่มีหายตัวเลยมันต้องมาครบ3สีก่อนใช่ป่ะพอครบเสร็จมันอาจจะมาทับตัวนี้อีกทีนึง ดังนั้นก็เลยต้องการจะบอกว่าถ้าใครจะปั่น เล่น main หลักเท่านั้นนะต่อมาเดี๋ยวเรามาดู skill ที่มันสำคัญนะครับผมมองก่อน skill สำคัญจริงๆคือหายตัวคือ skill ที่1ซึ่ง skill นี้มันดียังไงมันดีมันสามารถใช้งานได้2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกคือหายตัวปุ๊บยืนในธงนิ่งๆงงไหมยืนในธงแล้วพออีกฝ่ายจะมาดึงธงมันดึงไม่ได้อะเขาจะความหมายผมเนาะ พอมันดึงไม่ได้แล้วมันต้องตีมั่วๆเพื่อหาเราอ่ะ นั่นแหละคือปัญหาอย่างที่2นะครับก็คือไอตอนที่เขามาบวกกันเยอะๆครับ ไปหายตัวแล้วไปหลอยธงคนอื่นเลย เนี่ยโคตรดีนะครับต้องบอกก่อนว่าดีมากๆดังนั้นมันเลยสามารถเป็นตัวเมนหลักได้แต่ไม่ใช่ตัวละครที่ไปฆ่าเขานะย้ำก่อนมันไม่ใช่ตัวที่ไปฆ่าเขาแต่มันตัวที่ไปหลอยธงเขาอ่ะอีกฝ่ายไม่เห็นเราอยู่ไหนเราก็ไปดึงธงเพลินๆอารมณ์ประมาณนั้นในส่วนของคุณสมบัติของตัวละครนะครับต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่มาดีๆเลยเนี่ยคือโล่ชิวป้องกัน 10% นี่แหละบางคนอาจจะมองว่าน้อยเดี๋ยวผมนับเป็นตัวเลขจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับสมมติว่าถ้าตัวเนี้ยเลือดอยู่ 30,000 มันจะได้ค่าชิวเนี่ยอยู่ 3,000 มันน้อยก็จริงแต่ประเด็นคือส่วนใหญ่ถ้าเจอกันครั้งแรกเนี่ยตามปกติเลยนะทุกคนจะ skill ใส่กันใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยพอมันมี shield อ่ะผมบอกเลยไม่มีใครตีครับตัวเนี้ยโล่ง ถึงตีมามันก็ไม่โดนไง นั่นแหละส่วนใหญ่ดังนั้น คนเลยไม่ค่อยตีกันหรอกครับกระทั่งผมเองด้วยนะสมมุติถ้าผมเจออ่ะผมก็ไม่ใส่พอใส่ไปมันไม่มีประโยชน์มันต้องตีธรรมดาไปก่อนให้โล่มันแตกครับหลังจากนั้นค่อย skill นะต่อมานะครับไอ้ skill ที่ผมว่ามันดีเลยนะอีกอันนึงก็คือว่า หลังจากที่ดึงธงแล้วอะครับ shield วันนี้มันก็จะ เด้งขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เนี่ยที่ผมมองนะก็มีแค่นี้แหละดีอยู่2อย่างเนาะส่วนไอเนี่ยไอ ย่น skill 1 50% และฟื้นฟูความคงทนได้ 50% เนี่ยก็คือที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละดีแค่2 skill นี้แหละเนาะส่วนที่เหลือมันเป็นตัวที่คอยไปหลอยเหมือนในเกมที่เล่นให้ดูแล้วอะครับ หายตัวเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปดึงหายตัวแล้วก็ยืนอยู่ในธงอะไรเงี้ย นั่นแหละถือว่าเป็นตัวป่วนอีกตัวหนึ่งที่เล่นได้เช่นกันครับสำหรับซันจิหน้ากากโซบะ